เออสวยอีกตัวหนึ่ง
เอาว่ะเอาว่ะ
เอ้ย
มาแน่
เพื่อนลงไหนกันครับ มันไม่ตอบว่ะ สงสัยมันกลัว
<laughs> กลัวเฉย เอาโอ หนึ่ง นี่ไอไอชุดไอชุดไอชุดสีส้มๆมันมาลงนี่เหรอผมเจอเดี๋ยวผมเจอปล้นชุดมันต้องปล้นชุดมัน
ถ้าเรารอดนะ <laughs> มันลงทับว่ะเออก็ชอบพวกที่ลงทับอะครับ วัดกันที่ดวงแล้วใครจะได้ปืนเนี่ยจังหวะนี้
Marked a location.
เฮ้ยมันแผ่วมันออกว่ะ มันใจมันถอดว่ะ
ถอดมาอะไรนี่
Watch out!
ถอดอะไรล่ะอยู่ตรงนี้เองนี่
ใช่เหรอ <laughs> ชิบหายมันได้ปืน
ได้ปืนก่อนด้วย
ไอ้เหี้ย มึงก็เกินมึงลงทีหลังกูมึงโกงหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ยมันเอาปืนมาจากไหนเนี่ยวะ
Marked a location. Watch out!
โอ้ยไม่ตาย
มีแต่มินี่อ่ะ ชิบหายแล้ว
หอมเอ้ย
มันก็ได้ปืนดีเกิน
มาแล้วเด้อน็อต
โอเคโอเค มีมาช่วยหน่อยมาแล้ว จะได้ตายพร้อมๆกันไป
เอาไหนอะ
Marked a location.
เฮ้ยมันเนี่ยมัน อ๋อ
อยู่ข้างกำแพงระวังนะ
เอาระวังหลัง
ชุดวงชุดเวฟซ้ำออกแล้วนะ
โอ้ยพี่เอ้ย
Watch out!
หลังเข้าแล้ว
ช่วยด้วยสองตัวเลย
เออสวยอีกตัวหนึ่ง
เอาว่ะเอาว่ะ
เอ้ยเอาอ่ะ
เอาว่ะ เอาว่ะกูมีลูกซอง
เมย์ไปชุบได้ปะเนี่ยเมย์ไปชุบนะ
ได้ได้
มีเลือดเราไม่มีแล้ว
ไป
เราถอยก่อนได้ป่ะเมย์ชุบเพื่อนก่อน
มันน็อกไปสองแล้วนะ
บอกเบอร์สี่อะเรียกเบอร์สี่ดิ เรียกเบอร์สี่ดิเบอร์สี่ช่วยเพื่อนหน่อยดิ
เบอร์สี่ไปไม่ได้ตอนนี้
ยิงยิงดักไว้หน่อยก็ได้
Surprise, motherfucker.
สวยงามหมดตี้
นี่ไอริสนี่ดีกว่า
อย่างเอาอะครับขอโทษทีครับน้องๆ
เอาพี่มาไหนไหนชุด
เคยโดนเทพลูกซองไหมครับนี่ <laughs> เฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด ข้างหน้าพี่เลย สวยเนี้ย
อ่า
นี่เป็นอะไร
บอดบอด บอดก็บ้าแล้วคน อีกตัวหนึ่ง หมดหมด
สวย
เอดับก็ได้กอซ่าก็ดี ไม่มีสักอย่างที่ขอเฮ้ยร้อยนัดก็ได้นะ คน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 มาคนมา
อืม
ไม่ต้องพักต้องผ่อนกันแล้วเออไม่ต้องพักต้องผ่อนกันแล้ว
เปลี่ยนมาแล้ว มาร์คบอกหน่อยดิให้มาร์คบอกเพื่อนเลย
Watch out!
ตอนนี้มันมาตัวเดียวแต่ไม่เห็นเพื่อนมัน
อาจจะเป็นบอทไทยก็ได้
ไม่คนคน แต่งตัวอย่างนี้คน บอดไทยเลยเป็นไง
เก็บของ
มาแล้วมาแล้วบ้านที่เราลง
Watch out!
อาเฟยอ่ะบอดชื่ออาเฟยเหรอ <laughs> อาเฟยอ่ะ เหรอ หมด
เปล่าเปล่าบอทบอท
ยังยังยัง เรียบร้อย
ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน คานเข้าเรารีบดึงเพราะว่าน็อกบ่อยแล้ว
Watch out!
หลังบ้านเนี่ยหลังบ้านซ้ายเลย
ไม่เห็นหรอ โอเคเดี๋ยวแล้ว
อยู่ไหน
ดึงเลยดึงเลย เพื่อนไม่น่าอยู่ไกล เดี๋ยวเลือดลด เลือดลดบ่อยนะเอ้า ว่าเราไงคนบาป ใครกันเนี่ยที่บาปครับ อยากได้เอดับอ่ะ เฮ้ยมีรถ
ในรถมา
เอาเอาหมดเสย <laughs> ไอ้โหดเกิน <laughs> มันเอาอย่างนี้เหรอวะขี่รถชนเราเหรอ <laughs> โอ้โหเราก็ตกใจหมด เดี๋ยวจอดเนินนี้ก็ได้ ดูมันก่อนมันจะเอาทำไง มันมาเอาดิมันให้เพื่อนมาเอาขี่รถขึ้นไปแล้ว เปลี่ยนรถมันเปลี่ยนรถยิงได้ ขาดนัดเดียว ถ้ายิงโดนตายนะ
หลบหลังต้นไม้ละ น็อกน็อก ฝ่ามือน็อกก็ด้วย
ตรงไหนน็อก ดึงเพื่อนก่อน
ฝ่ามือฝ่ามือ เพื่อนอยู่เฉยเพื่อน
ตรงรถ ตรงรถน็อกยัง
น็อกแล้วน็อกแล้วตรงรถน็อกแล้วรถแดงอ่ะ
โอเค ขี่รถชนนั่นเลย
มาดิ
ดึงเพื่อนก่อนให้เพื่อนปั๊มยาก่อน
สโมกอ่ะขวาซ้ายมืออ่ะเห็นปะ
เออเห็นแล้ว
เป็นล็อกเก็ตที่ของพี่
น็อกน็อกน็อก ระเบิดดินี่ระเบิดดิ เอาหมดเหรอ
ยังยังยัง
ซ้ำซ้ำ
Watch out!
เจอตัวนอนอีกแล้วกูตายอีกแล้วกูยังหวะนี้ น็อก
ต้นไม้นี่ตัวหนึ่งต้นไม้นี่ต้นไม้นี้
ไหน ต้นไม้เล็กเหรอ ข้างหน้าเลย
สองตัวสองตัว
โอ้โหมามีคนลาดเราอ่ะ
หมดหมด
ร้านอะไรตัวเองยิงไม่โดนเขาเองอ่ะ โอ้ร้าน
<laughs> กี่ตัว มันขี่รถอะไร
ไม่เห็นใครจะไปเห็นล่ะ
ไม่รู้อ่ะ รถจิ๊บ
เห็นแค่รถนี่ไงนี่ไงข้างหน้า
นี่ไงนี่ไง มีหลายตัวนะ ตรงไหนอ่ะ
มันนอนอยู่อะ
ไม่เห็น จะปาระเบิดนะ
พี่เมย์พี่เมย์
อ้าวน็อกเหรอ
จะรู้คนไวเลย
ดึงดึงเบอร์สามก่อน
เข้าแต่แล้ว เรียบร้อยระเบิด
ไม่เห็นน่ะอ๋อเจอแล้ว
นอนอยู่
ดึงได้ไหมดึงมือถือทันไหม ทันดิต้องทันอยู่แล้ว
โอ้โหมันไกลไปเปล่าวะเออเออนะเรียบร้อยกู
ไม่จะเข้าโกดังนะ
เฮ้ย
โอเคเห็นเห็นเห็น
หน้าข้างหน้ามี
น็อก ในโกดังน่าจะมีอีกว่ะ
ไกลๆนู่นไกลๆนู่น
ไม่เห็นว่ะ
มีหลังหิน
ระวังขวานะมีขวาคิดว่าน่าจะมีอยู่ เห็นแล้ว <laughs> นอนซะเนียนเลย นานๆที